ฮัลโหลสวัสดีทุกคน โอ้วันนี้เขามาเร็วกันสุดๆนะฮะ อ่ะ ใครที่เข้ามาแล้วคอมเมนต์ให้หน่อยเป็นยังไงภาพชัดเสียงชัดไหม มาโอ้วันนี้คนเข้ามา116ล้านคนแล้วอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากคอมเมนต์หน่อยนะฮะฝากกดแชร์กดใจแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ออกไปนะฮะวันนี้ครูอิ๊ดดี้มาแล้วนะฮะ มาพร้อมกับความเย็นมันห่อนแห้งมันบ่ มันนี่มากกับน้ำแข็งเลยเห็นบ่งามบ่วิวงามบ่พี่น้องนะโอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะใครที่เข้ามาแล้วฝากแชร์เลยนะฮะ เป็นยังไงภาพชัดเสียงชัดไหม มาแล้วค่ะสวัสดีคุณ DY63 ด้วยครับเด้อคอมเมนต์มานะฮะคนใหม่ชื่ออะไรบ้างคอมเมนต์เข้ามาเลยฮะเด้อมือนี้คุยดีพาทุกคนมาอยู่ท่าน้ำแข็งนะฮะสวัสดีคุณนวลนะสวยค่ะเข้ามาอะไรก็สวยเลยนะครับผม <laughs> สวัสดีครับพี่แก้วเข้ามาแล้วผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดแชร์เคาะจอเคาะใจนะสวัสดีครับครูรอบเด็กสวัสดีครับพี่ชิวน้ำครับผมอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์เลยนะสวัสดีครับพี่ดา ขอบคุณสำหรับการแชร์เด้อนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ก่อนนะ ผมยังไม่ได้แชร์เลยนะเนี่ย แชร์แน่แชร์แน่แชร์แน่ย่างว่าท่านได้แชร์เลยนี่ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีคนใหม่ครับ แป๊บหนึ่งเด้อ โอเคอ่ะสวัสดีค่ะครูสวัสดีพี่กิ่งแก้วด้วยนะฮะสวัสดีพี่รัฐครับผมสวัสดีพี่นพลักษีครับสวัสดีพี่ดาครับ แป๊บหนึ่งเด้อสวัสดีกำลังไล่อ่านนะครับผม หนาวปะครับเย็นเย็นครับผม <laughs> สวัสดีพี่ตองครับผมเพิ่งเข้ามาสวัสดีค่ะคนใหม่ใช่ไหมครับกับวิการก้นเด้งนะครับผมทักทายเพื่อนๆที่อยู่ทาง Facebook ด้วยนะครับเป็นยังไงภาพชัดเสียงชัดปะชัดค่ะข้อจอ178สวัสดีทาง Facebook ด้วยนะครับสวัสดีครูมานานยังเพิ่งมาครับพี่พึ่งครับผม เพิ่งมาฮะเพิ่งมาสวัสดีครับพี่ตุ้ยนุ้ยมาแล้ว สวัสดีครับพี่นวลศรีมาแล้วนะฮะสวัสดีพี่จอยกระบี่มาแล้วพี่จอยถึงกระบี่เรียบร้อยเนาะอยู่ไทย แล้วใช่ไหมครับตอนนี้ฮะเข้าใจให้แล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคนใหม่ครับคนใหม่คอมเมนต์นะฮะชื่อเล่นชื่ออะไรทักเข้ามากันได้เลยนะครับ พี่การก้นเด้งใช่ไหมเอาก็เป็นเพื่อนกันแล้วตัว <laughs> ฮัลโหลค่ะคิดฮอดด้วยค่ะเอาเขามาระบอกคิดฮอดเลยบอกครับผมสวัสดีพี่แพรวครับเพิ่งมาจ้าพี่ตองสวัสดีพี่พันธ์ครับเข้ามาแล้วเคาะจอเลย อ๋ออยู่ไทยกะกทมอ๋อกักตัวเนาะกักตัวเนาะแสดงว่าพี่พลอยพี่จอยกำลังกักตัวอยู่นะฮะก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะครับผมพี่แกละค่ะเอา <laughs> สวัสดีพี่ลิลลี่ครับสวัสดีพี่ตองเข้าใจให้แล้วค่ะ ป่าบัวยาโสขอบคุณครับผม สวัสดีพี่หนิงฮะเคาะใจและใจเราเด้อขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณค่ะคู่ยินดีครับ สวัสดีพี่ต้อมด้วยนะฮะขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึง นะฮะ สวัสดีครับคนใหม่ชื่อจ้อยครับผม พี่จอยทักมาเด้อ พี่จอยทักมานะฮะ โอ้สวัสดีทุกคน40คนแล้วทุกคนเข้ามาเร็วมากขอบคุณดอกกุหลาบ1ดอกครับผมสวัสดีพี่รัฐรอบห้องนะฮะสวัสดีพี่เมนี่รอบห้องด้วยนะโอ้ ปานมาคุยดีจะไปขึ้นเวทีอยู่ไสนะฮะมื้อนี้ <laughs> สวัสดีคนใหม่ครับชื่ออะไรเนาะคอมเมนต์เข้าสแลชชื่อเล่นเข้ามาด้วยเด้อพี่หนิงหรือเปล่ากับน้องปายลิเซ่หรือเปล่านะฮะขอใจ27279ขอบคุณครับป้าต้อยครับผมสวัสดีครับคนใหม่ขอได้ใจ23 323ขอบคุณครับพี่นวลสวัสดีครับพี่ดาด้าสวัสดีพี่อ้อมมาทาง Facebook นะครับผมสวัสดีพี่ดาจ้าซื้อการจ้าอ๋อพี่การเนาะมาใหม่ครับพี่แชมป์ครับเยี่ยมเลยขอบคุณดอกกุหลาบนะฮะอ่ะมานะฮะหนาวหนาวแมนบอกเลยมื้อนี้หนาวอีหลีเห็นบ้าจัดแสงสวยป่ะทุกคน หันไปทางไหน ก็หน้าหรอ เอาจำไปไม่ได้ งามขึ้นงามขึ้นเลยจำบ่ได้ <laughs> เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่หรือเปล่าเลยจำไม่ได้อะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่แอฟครับผมบรรยากาศดีมากครูไม่หนาวแล้วครับโอ้เย็นอีหลีนะฮะข้อใจมองไหนครับจิ้มจิ้มจิ้มจอเลยฮะสวัสดีค่ะมาเช้าอีกแล้วพี่น้อยระยองไม่เป็นไรครับท่านอยู่ครับสวัสดีครับป่าอยู่สกลนครครับผมเกี่ยวก้อยนะคะเอาอย่าพึ่งเดี๋ยวยังไม่ถึงนาทีเกี่ยวก้อยนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอสักครู่ลืมทักครูไปเลยอ๋อไม่เป็นไรครับนะพี่จอยทักมาเด้อ สวัสดีพี่ตุ๊กตามาแล้วนะครับพี่ตุ๊กตามาแล้วสวัสดีค่ะมาใหม่นะครับผมเข้าใจ188ขอบคุณครับพี่ปองปองสึ่งเด้อโอ้ยเสือมวนอีหลีนะ <laughs> สวัสดีครับพี่โอ๊บครับผมสวัสดีทุกคนนะฮะใครที่เข้ามาเคาะจอเคาะใจแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ออกไปพี่อ้อมมาทาง TikTok แล้วนะครับเข้าใจ525พี่ตุ้ยนุ้ยขอบคุณหลายๆฮะ นะวันนี้มาทันมาท่านเด้มาท่านเด้เพราะฉะนั้นแชร์ออกไปสวัสดีครับพี่แดงมาแล้วแชร์ออกไปเรียกเพื่อนแบ่งปันจ่ายค่าหน่วยกิตดูไลฟ์หนาวเลยจ้าแมนอยู่ท่ามกลางน้ำแข็งควรโลกเหนียเลยวันนี้ <laughs> ควรโลกเหนีย สวัสดีค่ะ378ขอบคุณหลายๆครับแชร์แหละครับคู่ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีพี่กิ่งแก้วด้วยนะครับทรงผมคือรอแท้โอ้ยรออีหลีเลยครับมีคนเดียวใน TikTok <laughs> สวัสดีพี่กิ่งแก้วสวัสดีพี่ติ๋มด้วยครับอยู่นอร์เวย์หรือครับแมนอยู่นอร์เวย์เด้ <laughs> สวัสดีครับพี่โบอุบลครับผมแซ่แล้วแซ่แล้วข้อใจมาแล้วนะครับผม50 up แล้วตอนนี้นะครับ5นาที รับเพื่อนนาทีทองคำ เกี่ยวก้อย เกี่ยวก้อย สวัสดีครับแม่มณีมาแล้วนะครับผม <laughs> มาชาค่าแตงรอแมนครับค่าแตงรอเด้อ่ะเกี่ยวก้อยกันครับทุกคนเกี่ยวก้อยกันใครที่เข้ามาแล้วถึงเวลาเกี่ยวก้อยแล้ว ให้เวลาเกี่ยวก้อย1นาทีนะ ให้เวลาเกี่ยวก้อย1นาทีนะสวัสดีพี่ตามาแล้ว217ค่ะพี่ตุ้ยนุ้ยเยี่ยมมากๆนาทีทองใช่แล้วนะอ่ะนาทีทองจะเกี่ยวก้อยกันทำได้หมดแต่อย่ารับเพื่อนตามมาตามกับเราไม่เอาเราไม่พิมพ์นะเพราะฉะนั้นอย่าพิมพ์โดยเฉพาะคนใหม่วันนี้โอ้60คนเข้ามาแล้วนะเคาะจอเคาะใจ รับมูบอกพิมพ์รับมู อ่ะสิรับแล้วคนเอาอย่าพึ่งรับอย่าพึ่งรับ F แว่นได้เลยน้องปาย F แว่นนะฮะโอนด้วยโอนพร้อมสลิป <laughs> ให้จอย F แว่น F ได้นะรีบ F นะบอกเลยวันนี้ขึ้นราคาแล้ว ทุกอย่างของครูดี้ขึ้นราคา คีย์แพงมากถูกต้องบอกเลยวันนี้ใครที่มาเรียนได้โคตรคุ้มอ่ะคุณเอาไปลงมือทำนะใส่ขึ้นทุกเมื่อค่ะคู่แมนครับคู่แมนนี่ต้อง CF เด้ เหลืออีก10 วินาที เหลืออีก10 วินาทีแต่งโอ้ยแต่งเลยบ่ไว้ใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะเหลืออีก10 วินาทีนะฮะจอยใช้สิทธิ์ที่เมื่อวานค่ะโอเคได้เลยพี่จอยอะไรเนี่ยนมอะไรเนี่ยนมปังกินยังจ๊ะอ๋อกินมื้อเช้าครับผมกินเขาแล้ว กินมื้อเช้าครับผมนะ สวัสดีครับพี่เก๋มาแล้วอ่ะเหลืออีก5 วินาทีนะอีก5 วินาทีเกี่ยวก้อยกันนะทุกคนเกี่ยวก้อยกันนะครับ F แว่นหัวใจได้เลยนะครับน้องปายทัก inbox หาครูเด้อนะน้องปายทัก inbox มาหาครูบ้างมาท่านจักเถื่อเอามาท่านละนอ CF ได้ครับน้องปายนะครับผมนะแว่นเท่ขนาดเขากับทรงผมแมนได้แว่นนี้ผู้ใดใดเนี่ยเว้ยไล่สดปังอีหลีสีดำหน่อย F แว่นละค่ะได้ครับพี่จุ๋มครับต้องฟาว F เด้ limited edition เด้หาไซบ่ได้เด้แว่นแบบนี้นะครับอ่ะเบิดเวลา CF คู่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น <laughs> คุณหล่อมากครับวันนี้ขอบคุณหลายๆครับอ่ะหมดเวลาพิมพ์พร้อมมา หมดเวลาพิมพ์พร้อมมาเดี๋ยวจะมีเกี่ยวก้อยรอบที่2อยู่ดูนะครับหลังจากที่เราเรียนจบทีละข้อนะสวัสดีครับครูสวัสดีครับคนใหม่ชื่ออะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ปล่อยพลังเต็มที่พร้อมสวัสดีครับพระพัฒน์ภูพานมาแล้วนะพร้อมเคลียร์จอข้อจอข้อใจเคลียร์คอมเมนต์เข้ามาเคลียร์คอมเมนต์เข้ามา สุดยอดมากๆทุกคนเป็นคนที่สุดยอดเยี่ยมเยี่ยมสุดๆสวัสดีครับแม่ปุ้ยมาแล้วครับผม นะเพิ่งมาค่ะเยี่ยมเลยครับพี่แหม่มครับผมมานะฮะ สอนเลยวันนี้ นะ หัวข้อคีแพงลวงมาโดนแล้ว10 นาทีแล้วครับแม่10 นาทีแล้วครับผมนะ เอาละวันนี้คุยนี่จะให้ความรู้เรื่องอะไรสอนเรื่องอะไรขอบคุณค่ะครูยินดีฮะ ทักษะขั้นเทพ3ทักษะอะไรที่คุณจะต้องมีใน TikTok ที่ทำแล้วบอกเลยการันตีคุณโตไวใน TikTok แน่นอนเพราะครูอินดี้ทำได้แล้ว เลยอยากเอามาบอกทุกคน อย่าลืมนะว่าเรามีความรู้อย่างเดียวนะฮะสวัสดีครับพี่ศรีมาแล้วมีความรู้เยอะอย่างเดียว สวัสดีครับพี่ตุ่มครับ ถ้าไม่มีทักษะเหล่านี้คุณโตยากมากจะมาพูดเหมือนโลกออฟไลน์ไม่ได้ทักไปเรียบร้อยแล้วครับครูเยี่ยมครับพี่จอยได้ไปตอบเด้อ มีความเลอะมีความรู้เยอะ แต่ถ่ายทอด ไม่เป็นคนก็ไม่ดูสวัสดีครับพี่ไมค์ครับผม เก็ตปะ มันไม่โลกออนไลน์คุณฟังดีๆนะมันไม่ใช่จะเรามาพูดทุกอย่างแล้วเขาจะดูเรามันมีเทคนิค สวัสดีครับพี่ตองสวัสดีครับพี่มาลี ตอนนี้เราเกี่ยวก้อยกันหมดแล้วนะทุกคนอยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนตั้งใจฟังเด้อ สวัสดีครับคุณนวลนงและทักษะที่ผมทำวันนี้บอกเลยคุณเอาไปลงมาทำยังไงคุณก็ปัง มีแต่ปังอย่างเดียวไม่มีลงนะ คุยที่ทำ TikTok ไม่มีลงมีแต่ขึ้นอย่างเดียว มีแต่ขึ้นอย่างเดียวสวัสดีน้องโอปอด้วยนะครับขึ้นสไลด์ขอบคุณดอกกุหลาบหาดอกน้ำนะครับเด้อนะสวัสดีครับพี่ดาวมาแล้วจ้าตั้งใจจัดไปครับผม เดี๋ยวขึ้นสไลด์แล้วนี่คือข้อแรก ที่เราจะได้เรียนกันนะครับ คนว่าวันนี้จัดแสงสวยปะ limited edition หาใสได้หน้าใสกิ๊กเลยสวัสดีค่ะคนใหม่ครับ หน้าใสกิ๊กเลยโอ้โหนี่มัน ไลฟ์ในมือถือหรือไลฟ์ในคอมเนี่ยคุยดี <laughs> แคปจอ แคปจอครับแคปจอ เอาเสียงหาย แคปจอครับแคปจอปังใช่ครับวันนี้ไปเล่นหิมะแมนล่ะครับผมพี่จอย แคปจอฮะ หนาวอีหลี หนาวอีหลี ขอบคุณนำพี่บัวยโสฮะ ใส่ถึงมือพร้อมแมนครับผมป๊าดรอมาแมนดาราฮอลลีวูด อาจารย์มาดีกับอาจารย์มาดีเถอะต่อไปอ่ะว้ายคุยดีรอปันบาวเกาหลีแมนฮะ ขอบคุณแมวน้อยหนึ่งสติกเกอร์ครับขอบคุณหลายๆครับผมนะเย็นจะเหยือกอีหลีแมนรอไปเบิด แมนนะครับผม ทักษะแห่งการสร้างความดัง พิมพ์มาฮะ ผมบอกเลย ถ้าทำ TikTok แล้วไม่ดังคุณโตยากยังแมนหล่อหลายขอบคุณครับผม ปุยวิวแหมคากวาสวิตเซอร์แลนด์แมนครับผมวิวคากวาสวิตเซอร์แลนด์ผมเด้มาของคุยดีนี่ได้ไปทั่วโลก ถ้าคุณไม่ดังคุณทำออนไลน์ยาก สั่งจิตตัวเองฉัน ต้องการดังฉันเป็นคนดังใน TikTok ฉันเป็นคนดังในโลกออนไลน์พิมพ์มา คุณพิมพ์แบบไหนคุณได้แบบนั้น เอาอย่างนี้ดีกว่า อยากดังเบ้าอยากดังเบ้าสวัสดีค่ะคนไหม ดังเหมือนคู่มาซี่ใช้อะไรหน้าใสแถวเว้ยเสสบู่คุยดีแล้วฮะ <laughs> เบิ้งครับเอ้ยหน้าใสอีหลีหน้าใสอองตองเลยวิวสวยมากค่ะใช่ อยากดังพิมพ์มา ฉันเป็นคนดัง และจะบอกทักษะ เป็นเหมือนครูมัสซีนะเอาบ้าง400,000 ผู้ติดตามภายใน1 เดือนน่ะ อยากดังค่ะใช่ สวัสดีครับพี่พรมาแล้วสวัสดีครับพี่ลีโอกันซึมหายใหญ่มาแล้วดังๆใช่ฉันเป็นคนดังในโลกออนไลน์พิมพ์มาฉันเป็นคนดังในโลกออนไลน์ สวัสดีครับใช่เลยพี่อ้อมเพราะอะไรเพราะถ้าคุณไม่ดังฟังดีๆนะ เพราะถ้าคุณไม่ดังในออนไลน์มันจะไม่มีใครฟังคุณ พูดคุณตรงๆนี่แหละ เพราะถ้าผมไม่ดังมาจนถึงวันนี้ไม่มีใครฟังผม เพราะถ้าพิมรี่พายไม่ดังไม่มีใครซื้อของกับพิมรี่พาย หรือจะเถียง <laughs> หรือจะเถียง คุณเถียงก็ได้นะคุณก็เห็นอยู่พิมรี่พายไลฟ์ขายของอ่ะ มีแม่ค้าออนไลน์ที่ไหนไลฟ์ขายของที่ได้เป็นละ5 ล้าน10 ล้านอ่ะ ดังป่ะดาราก็ทำไม่ได้นะใช่ค่ะใช่สวัสดีครับพี่เดชดาราก็ทำแบบพิมรี่พายไม่ได้นะผมบอกตรง สิ่งที่พิมรี่พายเป็นมันไม่ใช่แค่ดาราอย่างเดียวมันคือทุกอย่างมันคือแม่ค้าออนไลน์มันคือครูมันคือ อะไรอ่ะคนที่ช่วยเหลือสังคมเขาคือมันไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างเดียวแล้วผมบอกเลยอาชีพที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ยาจำกัดตัวเองด้วยอาชีพใดอาชีพหนึ่งเมื่อคุณทำออนไลน์ผมบอกเลยนะ มาแล้วค่ะพี่โอสุโขทัยสุดๆค่ะใช่ เพราะคุณไม่รู้ว่าตัวเราอะเก่งอะไรชอบอะไรและทำอะไรได้อีกเยอะมาก บางคนเป็นครูอะ ผมบอกเลยครูถ้าคุณอยากโตในออนไลน์คุณครูก็ต้องดังฮะ สวัสดีครับพี่ปูชลบุรีเก็ตปะ นอกจากคุณไม่ได้หวังอะไรอยากเล่นสนุกอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะแต่วันนี้คุณต้องดังกฎแห่งการสร้างแห่งความดังคือคุณพูดกับตัวเองไปก่อนเพราะทักษะนี้ฮะ สวัสดีพี่กิฟมาแล้วครับพี่กิฟคนดังของคุณหลายๆครับผม จาก Facebook ถ้าไม่ดังไม่มีใครฟังเรา พูดตรง ครูส่งของขวัญเสียตังค์ไหมคะเสียตังค์ครับต้องจ่ายเงินก่อนใช่ดังแล้วดังอีกฮะ แล้วทีนี้เมื่อไหร่คุณดังคุณได้ลูกตาคนใน TikTok ฟังดีๆลูกตาคนนี่มีสองลูกตานี่ไหมโอ้สอนแพงอีหลี สวัสดีครับพี่ฟูครับผมยังไม่ได้ทักทายใครพิมพ์มาใหม่เด้อ สวัสดีครับพี่มีฟินแลนด์นะอยากดังเยี่ยมเลย เมื่อไหร่เราดังนะสวัสดีครับโค้ชเอมาแล้วเมื่อไหร่เราดังเราสามารถสร้างอิทธิพลได้ดี สวัสดีครับคนใหม่สวัสดีครับพี่น้ำกว่าคนที่ไม่มีชื่อเสียงเลยทุกคนผมพูดตรงๆนะ วันนี้ฟันธงไปเลยคุณไม่ต้องฟังเสียงคนอื่น คุณไม่ต้องฟังเสียงคนอื่น สวัสดีครับพี่มีฟินแลนด์หนึ่งพี่แมมยังอยากดังค่ะเยี่ยมสวัสดีครับคนใหม่ฮะ ผมบอกเลยนะ ถ้าคุณไปพูดเรื่องนี้กับสถานที่ทำงาน ที่คุณทำอ่ะ หรือเพื่อนๆคุณอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่บอลนาโตะเขาจะไม่รู้เรื่อง Stop your mouth เหลือค่าค่ะใช่พูดแล้วพูดเบาก็เชื่อถูกต้องฮะสวัสดีค่ะคนใหม่ฮะ Stop your mouth in my friend บอกสีดีกว่านะครับสวัสดีครับพี่พันนีเยี่ยมยอดแมน ไปพูดเรื่องนี้กับเพื่อนคุณเหรอเขาไม่เข้าใจไปพูดเรื่องนี้กับเจ้านายที่ทำงานคุณเหรอเขาไม่เข้าใจดังคืออะไรอ๋ออย่าดังนะอย่าดังนะทำงานไปทำงานไปทำงานในหน่วยงานนี้ไปในออฟฟิศไปในแผนกนี้ไปคุณอย่าดังนะดังมาถูกตัดขาเก้าอี้ถูกอิจฉาริษยา คือว่าพูดไปดิ คุณไม่มีทางโตอ่ะ มุ่งตรงนะ เพราะผมไม่อยากจะอ้อมค้อมอยากให้ทุกคนโตไวๆมาแล้วสวัสดีครับพี่น้ำฝนนะฮะใช่คีแพงพี่แดง สวัสดีครับพี่อัญญาด้วยครับเข้าใจให้แล้วขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับพี่หนุ่มจากกระบี่ครับผมสวัสดีครับครูน้องต้ามาแล้วสวัสดีครับพี่ๆนะ เพราะฉะนั้นในโลกออนไลน์คุณมีหน้าที่เดียวคุณต้องดังอ่ะ เห็นปะคุณก็เห็นแล้วนี่ว่าตัวอย่างของการดัง แต่ก่อนที่จะดังถึงวันนั้นคุณต้องเซตข้างในก่อนว่าเฮ้ยฉันจะดังไปเพื่ออะไรวะ บอกเจ้าของเองดังไปเพื่อหยัง สวัสดีครับพี่เพียรดังไปช่วยเหลือคน เอาความรู้ที่ฉันมีเนี่ยสวัสดีครับคุณทัศน์ คุณดูเยอะๆทุกวันเลยใช่ขอบคุณหลายๆครับเอาความรู้ที่เรามี หนูโดนปิดกั้นคลิปทำไงดีครับปิดกั้นคลิปทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ด้วยแล้วก็สร้าง engagement นะครับสวัสดีน้องต้านะฮะเยี่ยมเลย น้องต้าอาจจะไม่ได้เข้ามานะครับตอนนี้บาดเจ็บอ๋อเป็นไรน้องต้านะครับรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ <laughs> แวะทักทายทุกคนเอาซะลืมเนื้อเรื่องเลย <laughs> คอมเมนต์บอกผมหน่อยผมสอนถึงไหนแล้ว โอ้ยนะคุยดีเนาะขอบคุณค่ะยินดีครับน้องต้าจะส่งรูปให้ดูนะได้ครับน้องต้าครับ ฮอตไซส์เลยเมื่อกี้ สวัสดีครับพี่กล้วยสวัสดีพี่สีจาก Facebook ด้วยนะฮะ สอนยูซื้อก็ลืมไหม <laughs> สอนยูซื้อก็ลืมสวัสดีครับพี่กวางครับคุณต้องดังเท่านั้นอ๋อนะฮะเข้าทางเฟซโอเคได้ครับเราต้องดังไปเพื่ออะไรอ๋อเราต้องดังไปเพื่ออะไรเข้าใจและแชร์ขอบคุณครับพี่เพียรนะครับอ่ะ เป้าหมายของการดังนั่นแหละ ดังไปเพื่ออะไรสวัสดีครับพี่พรมาแล้วดังไปเพื่อเอาความรู้ที่ตัวเองมี เอาสิ่งที่ตัวเองรัก สวัสดีครับคุยดี้เห็นแม่จ๋าบอกเห็นแล้วครับแม่จ๋าครับผมหวานได้ข่าวคู่ขอบคุณครับผมน้องต้าเข้ามาเอาแล้วครูลืมเลยเอาลืมไปใส่นะฮะ <laughs> สวัสดีครับพี่หนึ่งครับผมนึกเรื่องถึงเรื่องความคิดในหัวดังเพื่อใช่ครับสุดยอดอีลีแมนหอดดังเลยนะครับผมสวัสดีทุกคนพี่ตองนะฮะ เมื่อเราดังเอาความรู้ที่เรามีไปช่วยเหลือคนผมบอกเลยว่าผมอยากดังมานานแล้วเนี่ยทุกคนคุณเก็ตป่ะ ผมอยากดังมาหลายปีแล้ว อนุญาตให้ตัวเองดังมา3 ปีประมาณ2-3 ปีแล้วนะย้อนหลังเนี่ย แต่มันมองไม่เห็นสักทีว่ามันจะดังยังไง สุดยอดครับแก้วเมียน และโอเคนี่แหละมันตอนนี้มันถึงเวลาแล้วและทุกคนเหมือนกันนะใครที่ดูผม80คนทั่วโลก มันถึงเวลาทุกคนแล้วนะสวัสดีครับลุงโอครับผมเก่งจังข่าวครูขอบคุณครับมันถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องเอาศักยภาพในตัวเองออกมา ไม่มีเวลาไหนดีที่สุดแล้วทุกคนนอกจากเวลานี้คุณลงมือทำอ่ะ คุณก็ได้เริ่มแล้ว คุณจบไลน์นี้ออกไปโอ้ยไม่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่หยังครูอีดีสอนมาบ่จดบ่หยังเลย เดี๋ยวคุณลืม สวัสดีค่ะน้องปุ้ยปุ้ยมาแล้วนะครับนอนก่อนเด้อโอเคครับพี่สีฟันดีนะครับผมดูแลสุขภาพขับแดงและขาเยี่ยม และมันถึงเวลาครูอิดี้แล้วต่อไปครูอิดี้จะ สร้างลูกศิษย์อย่างที่บอกอะเป้าหมายใหญ่คือ passion คือการเปลี่ยนประเทศสวัสดีครับลุงตุ้มครับผม สุดยอดครับแมน และนี่เห็นเปล่าสวัสดีครับพี่กวาง มันคือการเอาสิ่งศักยภาพในตัวเองมาช่วยเหลือคนอื่น อยู่เด็กบ่ได้ทรงนี้โอเคครับพี่สี เห็นเปล่า แล้วทุกคนล่ะเราจะรู้ได้ไง ว่าเราจะมีศักยภาพเยอะขนาดนั้นคุณลองทำดูดิ เดี๋ยวข้อต่อไปจะสอนนะครับโอเคป่ะใคร get พิมพ์ get ข้อหนึ่งกฎแห่งการสร้างความดังอนุญาตให้ตัวเองดังและสร้างมันขึ้นมา สวัสดีครับผู้การบังครับผมใคร get พิมพ์ get มา ใคร get พิมพ์ get มานะฮะสวัสดีทุกคนคนใหม่ที่เข้ามาแล้วนะครับเยี่ยมเยี่ยม get get อ่ะ ใครที่บอกว่าขอพื้นที่ดังดังจัดไปครับใครที่บอกว่าขอเกี่ยวก้อยกันเนี่ย80คนเนี่ยเกี่ยวก้อยกันสวัสดีครับพี่เก๋ฮะ เกี่ยวก้อยกันอ่ะพิมพ์มาฮะเกี่ยวก้อยมาเกี่ยวไปเกี่ยวมาเกี่ยวกับ เพิ่งมาค่ะโอเคนะฮะget เยี่ยมเลยนะครับผม ใช่อนุญาตให้ตัวเองดังอ่ะ นะฮะอ่ะเกี่ยวก้อยกัน ขออนุญาตนั่งกินน้ำไปหนึ่ง ให้เวลา1 นาที นาทีทองคำเกี่ยวก้อยกัน เวลานี้เร็วมาก บอกทุกคนเลย ถ้าคุณอยากมีเวลาเร็วๆเดินทางเร็วเดินมาทำ TikTok โคตรเร็วอ่ะ แป๊บๆไหลอีกแล้วแป๊บๆพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาอีกไหลอีกแล้ว และมันเป็นความสุขที่ได้ทำ พูดตรง ถ้าอยาก speed เวลาให้มันเร็วขึ้นคุณมาทำ TikTok เด้อ แล้วคุณจะเข้าใจว่าโอ้โหมันเวลามันเร็วจังวะ วันหนึ่งแป๊บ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 อีกแล้ว นี่คือเรื่องจริง ลงมือทำลุยอยากมีชีวิตใหม่ใช่เปล่า ทำสิ่งใหม่ฮะทำสิ่งเดิมมันว่าเปลี่ยนหรอกอีหลี นี่คือเรื่องจริงใช่ค่ะเร็วมากวันแป๊บแป๊บแป๊บเดียวเนี้ย1 สิงหาคมแล้ว1 สิงหาคมแล้ว แป๊บเดียวเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็1 สิงกันยาแล้วแป๊บเดียวนะทุกคนอ่ะหมดเวลาพิมพ์พร้อมมา หมดเวลาพิมพ์พร้อมมาเราจะเริ่มเข้าสู่ข้อที่2กัน พอดีจะอะไรเนี่ยพอจะดีก็มีไม่เป็นไรน้องต้าทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอสวัสดีพี่กุ๊กไก่ครับมาแล้วครับผมอยากกินเค้กทุเรียนเฮ็ดจังไดดี <laughs> สวัสดีครับพี่โอสุโขทัยเข้ามาแล้วครับผมอ่ะพิมพ์พร้อมมาเค้กทุเรียนพี่กุ๊กไก่แซ่บแซ่บเสียบที่สุดในประเทศไทยแหละบอกง่ายๆซะ เราต้องลองทำซ้ำแล้วถูกต้องครับผมพร้อมพี่กุ๊กไก่อยู่เป้าอยู่กรุณาลงมาอย่าอยู่ข้างเทิงเดี๋ยวตกบันไดเด้ตกภูเขาหิมะเด้ลงมาลงมานะนะฮะ เห็นบ่พี่กุ๊กไก่จากจังหวัดขอนแก่นพร้อม2ครับโค้ชเอบอกจัดไปอ่ะขึ้นข้อ2เลยนะ ข้อ2คืออะไรทักษะที่คุณต้องมี ในโลกยุคนี้ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จนะคืออะไร ทักษะการสื่อสารแคปจอฮะ แคปจออ๋อพ่อครับพี่จุ๋มบอกแคปจอฮะ น้องต้าพักผ่อนนะครับน้องต้า เก็ตปะทักษะการสื่อสาร คุณต้องมีในยุคนี้ สวัสดีค่ะพี่นกนะแบนมาอีกแล้วใช่ นี่เลยถ้าคุณไม่มีทักษะนี้นะบอกไว้เลยว่า คลิปของคุณไลฟ์สดของคุณ จะโตช้าฮะ <laughs> ถึกแบนนะฮะสวัสดีครับรอแห้งจาขอบคุณเลยนะครับมาเลนนี่ละขอบคุณเลยนะครับใส่เป็นแล้วเท่เลยครับคุณขอบคุณเลยหลายค่ะ แขวงามแต่ห้วย <laughs> คุณจะโตช้า เพราะ TikTok ครับเวลาที่คุณอัดคลิปยังไงคุณก็ต้องพูด ดูแลสุขภาพนะครับน้องต้า เพราะการอัดคลิปการไลฟ์สดมันคือการที่คุณพูดออกไปถูกต้องใช่ไหม ใช่ไม่ใช่พิมพ์มาอย่างน้อยคุณก็ได้พูดนะสวัสดีฮะคนใหม่ อย่างน้อยคุณก็ได้พูดสวัสดีครับพี่แพมและไอการพูดนี่แหละเขาเรียกว่าการสื่อสารการสื่อสารไม่ใช่แค่การพูดอย่างเดียวนะมันคือการแสดงบางคนเต้นลิปซิงค์ อย่างที่บอก คุณลิปซิงค์คุณก็คือการสื่อสารด้วยการลิปซิงค์ คุณเล่นตลกคุณก็สื่อสารด้วยการเล่น อะไรบางอย่างให้คนดูผู้พานอนหนูขออนุญาตนอนในไลฟ์ได้ครับน้องปุ้ย นอนในไลฟ์เลยนะครับ มันคือการสื่อสารอย่าไปคิดว่าโว้ฉันเรียนมาเยอะเว้ย ฉันจบสูงนะฉันมีตำแหน่งสูงนะ ไม่เรียนรู้อะไรเลยอะสวัสดีครับคนใหม่ เข้ามาใน TikTok บอกว่าโอ้ยฉันเก่งฉันสุดยอดนะ ฉันปิดการขายได้เยอะฉันนี่เป็นระดับ diamond เป็นระดับเพชรคุณ get ปะเอ๊ะมันคุ้นๆนะเนี่ยระดับเพชรเนี่ย ฉันเป็นบอสนะฉันเป็นบอสนะฉันเป็น CEO นะไม่เรียนรู้หรอก ไม่อยากโตเข้ามาโพสต์คลิปแล้วออกไปแล้วแต่ ถ้าคุณจะทำอย่างนั้นก็ได้แต่ถ้าคุณอยากจะดังอยากจะโตไวใน TikTok คุณต้องพัฒนาการสื่อสารคืออะไรยกตัวอย่างอย่างเช่นการพูดเห็นป่ะผมยกตัวอย่างมาหลายคลิปแล้วว่าเฮ้ยการพูดมันไม่ใช่แค่เราจะมาพูดเหมือนเราสวัสดีครับพี่เมนนี่ฮะอยากโตขาเยี่ยมเลยพี่แพมมันไม่ใช่แค่เราจะมาพูด นอนฟังจัดไปครับ มันไม่ใช่แค่เราจะมาพูดเหมือนเราคุยกับเพื่อนทุกคนมันไม่ใช่